สวัสดีครับ HEBI RAIDEN ครับ ก็มารีวิวกล่องอุปกรณ์กันน้ำนะครับกันกระแทกเก็บจัดเก็บของนะครับ นี่คือ Pelican 1120 Case นะครับ เป็น Watertight Case ก็คือเป็นเคสที่ป้องกันน้ำความชื้นได้นะครับ ซึ่งอันนี้ไม่ใช่ของผมนะครับ เป็นกล่องใส่มีดที่มีผู้ชมนะครับ ท่านหนึ่งส่งมาให้ รีวิวนะครับ ในข้างในมีมีดหลายเล่มเลยนะครับ นี่กล่องก็จะติดไว้เลยว่าเป็น knives นะครับ Smoky Mountain Knives Work ก็คือเป็นสติกเกอร์ของร้านมีดในอเมริกานะครับ กล่องนี้ผลิตด้วย วัสดุสังเคราะห์นะครับ น่าจะเป็น glass filled nylon ชนิดหนึ่งที่ทนการกระแทกมาก ๆ เลย แล้วก็ขนาดของมันก็เป็นขนาดที่เหมาะกับการใช้ใส่ไฟฉายมีด แล้วก็อุปกรณ์อื่น ๆ ที่จำเป็นจะต้องเดินทางไปด้วยนะครับ ตัวกล่องเป็นลักษณะคือสามารถจะวางยืนอย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็จะมีหูหิ้วด้านบนตรงนี้นะครับ สามารถจะพับเก็บได้แล้วก็หิ้วได้ง่ายดายเลย พับแบบนี้นะครับ ข้างหน้าจะมีวาล์วนะครับ ซึ่งวาล์วนี้จะออกแบบมาสำหรับลดแรงดันด้านในนะครับ Pelican แท้จะมีเคส ที่มีตัวกระจายแรงดันอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะครับ ก็จะบอกไว้ชัดเจนเลยว่าเป็น Automatic นะครับ Pressurize นะครับ valve ก็เป็น purge นะครับ ก็เป็นตัว ดันออกมาเวลาปิดแน่นนะครับ แล้วก็บริเวณด้านนอกจะเห็นว่ามีเป็นสันพวกนี้จะช่วยลดแรงกระแทกนะครับ แล้วก็ตัวเคสสามารถจะวางซ้อนกันได้ถ้าเป็นขนาดเดียวกันด้วยนะครับ เคสมีด้วยกันหลายสีนะ ส่วนใหญ่จะเป็นสีดำนะครับ เท่าที่เคยเห็นจะมีสีเขียว สีน้ำตาล สีส้ม สีเหลือง สีอื่นๆ ผมก็เห็นว่ามีสีชมพูอะไรพวกนี้ก็ด้วยนะ นานๆทีนะครับ นอกจากนี้ตัวเคสจะมีตัวฝาล็อกนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวเดือยล็อกแบบนี้นะ จะใช้งานก็คือต้องยกตัวล็อกขึ้นนะครับสองฝั่งเลย แล้วก็เปิดตัวฝาล็อกขึ้นแบบนี้นะครับ ฝาจะอ้าออกประมาณ เกิน 90 องศาไปหน่อยนึง แล้วเราจะเห็นว่ามีO-ring นะครับ หรือเป็นยางกันน้ำนะครับ อยู่ทั้งหมดทุกด้านเลยนะครับ อันนี้ แล้วข้างในก็จะมีการบุโฟมกันกระแทก เป็นทรงลูกฟูกครับ เหมือนรังไข่ แล้วก็ข้างล่างก็จะมีช่องโฟมนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เจ้าของมีดเขาก็เจาะมาเพื่อใส่มีดเก็บแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถจะเอาตัวโฟมนี้ออกได้ ด้านในก็จะมีผนังแข็งๆ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีสันป้องกันฝุ่นแล้วก็น้ำนะครับ เวลาเราปิดไปเนี่ย สันนี้มันจะไปกดโดนบริเวณตรงยางที่มีนะครับ แล้วผมเองก็มีเคสยี่ห้อนี้ใช้งานแต่เป็นขนาดที่ใหญ่กว่านี้นะครับ มีอยู่ 2-3 อันเลย ก็ใช้มาเป็น 10 ปีแล้วยังไม่พังเลยนะครับ ตกกระแทกนะครับ ปิดแน่น ๆ แล้วลงไปในน้ำนะครับ โดนน้ำสาดบนเรือบนคายัก ก็ยังคงใช้งานได้ดีเลยนะครับ แล้วก็เป็นเคสที่กันกระแทกได้ดีมาก ช่างภาพมืออาชีพนะครับ แล้วก็รวมถึงนักสำรวจ รวมถึง เจ้าหน้าที่ทหาร รวมถึงคนที่ชอบปืนชอบมีด ไฟฉายพวกนี้ก็เป็นเคสที่สามารถจะใช้เก็บของพวกนั้นได้นะ เก็บเลนส์อะไรโดยที่มันไม่เสียหายด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้มีตัวรูสำหรับล็อกนะครับด้วยนะ จะมี ช่องสำหรับใส่กุญแจล็อกหรือว่าใส่สายรัดนะครับ ไม่ให้มันอ้าโดยไม่ตั้งใจด้วยนะครับ เปิดก็ง่าย ปิดก็ง่ายนะครับ แน่นหนาดี นะครับ แบบนี้ก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือ Pelican Case นะครับ 1120 นะครับ ประมาณนี้ Made in USA นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นรายละเอียดของเขานะครับว่า สามารถจะ ใช้งานนะครับ คือเนี่ยอย่างในรูปเลยนะครับ ใส่แล้วก็ว่ายน้ำแบบนี้เลยนะ น้ำไม่เข้านะเขาบอกว่ามีตัวปรับแรงดันอัตโนมัติ ด้านนอกและด้านใน เปิดปิดง่ายนะครับ ด้วยเดือยล็อก 2 จุดนะครับ เกือบทุกโมเดลจะมี 2 ล็อกนะครับ แบบนี้หมดเลย แล้วก็ป้องกันน้ำมี O-ring seal นะครับ นี่นะครับ มีขนาดตั้ง 50 ขนาดให้เลือก ปัจจุบันผมว่าน่าจะเกิน 50 ไซส์แล้วนะ Pelican.com นะครับ ก็ลองเข้าไปเยี่ยมชมไปดูกันได้ว่ามันมีอะไรน่าสนใจนะครับสำหรับผมตอนนี้ก็เดี๋ยวจะมารีวิวมีดต่อนะครับ มีดข้างในมี Spyderco Shaman 3 เล่มนะครับ มี มีดยี่ห้ออะไรนะ มีดยี่ห้อ Konik นะครับ Konik 1เล่ม แล้วก็อีก 2 เล่มเป็น Spyderco รุ่น Slice นะครับ Bowie นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับผม สำหรับตอนนี้ก็สวัสดีนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชม เดี๋ยวมาดูรีวิวมีดต่อเลยนะครับ HEBI RAIDEN out.